ซาร่าคาซิงกินีตามให้กำลังใจแดรัลยัง หลังถูกฝากขังคดีแชร์ลูกโซ่ forex3d ทนายเตรียมประกัน จากกรณีนายแดรัลยังหุยชัย ผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่ forex3d ซึ่งเป็นสามีของนางแบบชื่อดังซาร่าคาซิงกินี ถูกเจ้าหน้าที่สตม.จับกุมตัวคาสนามบินภูเก็ต หลังเตรียมหลบหนีกลับไปยังประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดวันนี้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการสอบปากคำนายแดรันเสร็จเรียบร้อยแล้ว และนำตัวส่งฝากขังศาลอาญารัชดา โดยมีสาวซาร่าเดินตามหลังมา และขึ้นรถตู้ไปพร้อมกับสามี เพื่อเดินทางไปยังศาลอาญารัชดา โดยซาร่าเผยว่าเครียดกับสถานการณ์ พยายามให้กำลังใจเขา ก่อนหน้านี้เขาก็เครียดมาก และพยายามบอกตนตลอดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด มีร้องไห้บ้าง เขาอยากจะขอโอกาส ขอเวลาให้พิสูจน์ตัวเอง เมื่อวานนี้ตนเป็นการเข้าไปเยี่ยม ไม่ใช่การไปให้ปากคำอะไร ได้มีการพูดคุยกับทาง dsi เบื้องต้น แต่ไม่ได้มีคดีอะไร ส่วนตัวไม่เคยทราบเรื่องโฟเล็กเลย มารู้ตอนมีข่าวของคุณพิงกี้ เดี๋ยวในวันนี้จะมีการโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงเรื่องที่ไม่ใช่ข่าวจริงอีกครั้ง ยังไม่ทราบว่าต้องใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่ในการประกันตัวเพราะอยู่ในขั้นตอน